สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือ คุณจะอยู่รอด ปลอดภัย จากช่วงมหากลียุคหรือไม่นะคะ คุณจะอยู่รอดปลอดภัยจากช่วงมหากลียุคหรือไม่นะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ <coughs> ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ <coughs> ขออภัยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ <coughs> เอามาค่ะ เอามา ดูกันก่อนนะว่า คุณจะรอดพ้นจากช่วงมหากลียุคไหม อันนี้ต้องบอกนะว่าช่วงมหากลียุคของแม่หมอเนี่ย หมายถึง นับตั้งแต่บัดเนี้ย ไปอีกประมาณ7ปีข้างหน้านะคะ คุณจะอยู่รอด พ้นไหม มหากลียุคของแม่หมอหมายถึงภัยที่เป็น ภัยที่ตอนแกนโลกมันเอียงอ่ะ อันเนื่องมาจากดาว นิบิรุอ่ะ ถ้าคุณรู้จักเนาะ ถ้าไม่รู้จักลองไปเสิร์ชหาข้อมูลดูนะคะ แกนโลกมันจะเอียงจึงนึงอ่ะ นิดเดียวเอง แต่ไอ้นิดเดียวเนี่ยมันถล่มกันทั่วโลกเลยนะ ช่วงนั้นนะคะมันจะเป็นช่วงเดียวกับที่เกิดสงครามนิวเคลียร์ร้ายแรง ต้องบอกว่าร้ายแรง ใครที่บอกว่าสงครามนิวเคลียร์มันไม่เกิดหรอก ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ คุณมีสิทธิ์เชื่อว่าจะไม่เกิดก็ได้ไง แต่ถ้าคุณเตรียมตัวเอาไว้ เผื่อวันนั้นมันมาถึงเนี่ย มันก็ดีกว่าไหม ดีกว่าที่คุณจะไม่เตรียมตัวอะไรเลยใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่มันจะเกิดมหากลียุคในช่วง ภัยพิบัติใหญ่ทั่วโลกเนี่ย มันจะมีสงครามกลางเมืองในไทยก่อน แล้วมันจะมีภัยพิบัติ <coughs> จะว่าย่อมย่อมก็ไม่ย่อมนะ เพราะกว่าทีแม่หมอก็เห็นว่าไปเรียบอะ 3-4 แสนคนอะ คราวเดียวนะ ทีเดียวเลย <coughs> แล้วหลังจากนั้นอะ จึงจะเป็นมหากลียุคใหญ่ ทั่วโลกแบบ พร้อมๆกันอะ ต้องบอกว่าพร้อมๆกันนะ ปัจจุบันนี้มันเป็นลักษณะแบบทยอยเกิดเนาะ เกิดประเทศนู้นที ประเทศนั้นที ตอนนี้ถ้าคุณดูหลายๆประเทศเนาะ จะมีภัยพิบัติเกิดมากมายเลย <coughs> เอ้ย ขออภัยค่ะ เสียงไม่ค่อยดีเลย แต่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่ง ที่จะรอดพ้นจากภัยพิบัตินั้นไหมก็ไม่รอด <coughs> ขออภัยค่ะ ถามว่าประเทศไทยเนี่ย รอดพ้นจากภัยพิบัติไหม ก็ไม่รอดนะ เพียงแต่ว่าประเทศไทยอาจจะโดนลักษณะเหมือนปลายปลายแถวเนาะ มันอาจจะไม่ได้ตุ้มลงประเทศไทยอ่ะ มันอาจเป็นต่างประเทศรอบนอก แต่ถามว่าอิทธิพลที่มันส่งผลถึงเนี่ย <coughs> ส่งผลถึงทั่วโลกนั่นแหละค่ะ <coughs> ต่อมา ทีนี้ถามว่า <coughs> ภัยมหากลียุคเนี่ยมีอะไรบ้างจริงๆแล้วแม่หมอก็เคยลงคลิปไปแล้วเนาะ อันนี้เกริ่นนำก่อนที่จะเปิดไพ่นะว่าคุณจะรอดหรือเปล่าภัยมหากลียุคอย่างเช่น นิวเคลียร์เนี่ยมีแน่นอนแหละค่ะ พายุสึนามิ <coughs> แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินยุบน้ำแข็งทั่วโลกละลาย ในรูปของ <coughs> ไวรัส อาวุธชีวภาพ วัคซีน ล่าสุดที่แม่หมอเห็นน่ะที่แม่หมอลงใน Facebook เนาะ <coughs> ตาที่แม่หมอเปิดเห็นว่ายานอวกาศUFO ลำใหญ่ใหญ่นะใหญ่มากๆเลยมันเข้ามาอยู่ในโลกเราแล้วนี่แหละ แล้วมันก็ฉายลำแสงสีฟ้าลงมาบนโลกเรานะคะ ทีนี้มัน นิมิตเห็นเนี่ยคือประมาณ2วันก่อนไม่ใช่นิมิตอะต้องบอกว่าตาที่เปิดให้เห็น ก็เพิ่งมารู้ตอนนี้ว่า เหมือนว่าเขาฉายรังสีอะไรลงมาแผ่รังสีสารบางอย่างนะคะลงมาในโลกของเราเนี่ยเพื่อที่จะทำลายธรรมชาติทำลายสภาวะอากาศให้อากาศเป็นพิษให้ธรรมชาติมันแปรปรวนอะ ให้พืชสัตว์มันได้รับสารนะคะมันเหมือนกับเป็นลักษณะการทำลายล้างมนุษยชาติอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นช่วงนี้คุณไปไหนมาไหนก็ พยายามใส่แมสสักหน่อยนึงจะกินอะไรก็แนะนำว่า ซื้อมาปรุงกินเองจะดีกว่านะคะ กับอีกภัยอีกอย่างหนึ่งก็คือภัยในเรื่องของอสุรกาย คุณไสยมนต์ดำมันเป็นยุคที่อสุรกายเนี่ยเยอะ <coughs> และจะครอบงำมนุษย์ที่มีกิเลสโดยเฉพาะพวกหมอผีจะถูกครอบงำแล้วก็ใช้อิทธิฤทธิชาและอำนาจในการเขาเรียกว่าไง ในการหาผลประโยชน์จากกิเลสของมนุษย์อีกทีหนึ่งอ่ะ ก็คือคนจะทำคุณไสยในยุคนี้มากก็คือมันเป็นลักษณะการ ทำลายมนุษยชาติอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะยุคนี้คุณไสยเยอะมากจะกินจะอะไรเนี่ยอย่าไปกินซีซัวอย่าบอกว่าเฮ้ยเป็นวัดปลอดภัยแน่นอนคือวัดคนใส่ยังเยอะกว่าข้างนอกอีก <coughs> อันนี้บอกตรงนะ <coughs> เจ้าที่แก้ของมาเนี่ย เพราะคนที่ เป็นหมอผีเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นระดับเจ้าอาวาส และถดถอยลงมา <coughs> เป็นหมอผีทั้งนั้น คือการจะเคารพศรัทธาใครสัก รูปหนึ่งพระรูปไหนสักรูปหนึ่งอ่ะก็พึงพิจารณาให้รอบคอบถ้าคุณจะปฏิบัติให้ปฏิบัติที่บ้านเอานะคะจะปลอดภัยกว่า <coughs> มาค่ะ ทีนี้ เกริ่นนำไปเรียบร้อยแล้วเนาะว่า ภัยพิบัติเนี่ยมันมีอะไรบ้าง AI การฝังชิป <coughs> ที่จะทำให้คนเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์จะมาแทนที่มนุษย์การฝังชิปคนโดยเอาเงินเป็นตัวล่อทำให้คนแบบจำเป็นต้องใช้เงินแต่คุณต้องฝังชิปแลกกับการต้องใช้เงิน <coughs> คุณก็จะกลายเป็นมนุษย์กึ่งหุ่นยนต์มันก็คือการทำลายล้างมนุษยชาติ และที่แม่หมอเคยนิมิตลงไปเนี่ยว่า เห็นสงคราม <coughs> ขออภัยค่ะสงครามหุ่นยนต์ สงครามหุ่นยนต์กับมนุษย์เหมือน Transformer นั่นแหละค่ะเหมือน I, Robot นั่นแหละถ้าคุณเคยหนังอะ เคยดูหนังอะค่ะคือความเป็นจริงในอนาคตมันบอกกล่าวผ่านสื่อทางหนังนะ ทางนักร้องเนี่ยถ้าคุณไปสังเกตดีๆนะเขาไม่กล้าเปิดเผยจริงๆแต่เขาจะใช้สื่อเหล่านี้ในการที่จะบอกกล่าวคุณ คุณก็สามารถไปดูหนังเหล่านี้ได้มันเป็นอนาคตที่จะเกิดแต่ถามว่าที่สุดแล้วแม่หมอก็เห็นว่ามนุษย์ชนะนะคะ วันข้างหน้าสิ่งที่แม่หมอเห็นก็คือหลังจากมหากลียุคจบสิ้นไปเนี่ยประเทศไทยนี่เจริญรุ่งเรืองนะแต่คุณ ทางด่วนอะไรเนี่ยมันสวยอุโมงค์ทองเนี้ยโอ้สวยมากเหลืองอลาม คือแต่ว่ารถอะนานๆมันจะวิ่งสักคันหนึ่งอะคนแทบจะไม่เห็นไง คือคนมันถูกชะล้าง ไปเยอะมากอะ แต่ถามว่าคนไทยทั่วโลกอะแม่หมอเห็นว่าคนไทยเนี่ย เหลือมนุษย์น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะ น่าจะเป็นดินแดนที่ ได้รับผลกระทบ ถือว่าปลายแถวแล้วล่ะค่ะ ยังคงมีคนที่เหลือรอดเยอะ เยอะนะคะเมื่อเทียบกับ ต่างประเทศทั่วโลกที่ถูกกวาดล้างไปเยอะมากเลย แล้วภัยรอบนั้นนะมันทำให้แผนที่ประเทศไทยแผนที่ทั่วโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะซึ่งแม่หมอก็ได้ลงในประวัติของแม่หมออยู่แล้วคุณก็ไปดูได้นะคะ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อแม่หมอทั้งหมดไงเพราะมันเป็นอนาคตมันเป็นอนาคต ยุคที่สงครามหุ่นยนต์ ทำสงครามกันอะแม่หมออาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ได้ นะด้วยวัยของแม่หมออาจจะไปแล้วก็ได้อาจจะไปอยู่บนสวรรค์นะดูคุณแทนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมาดูกันดีกว่าเข้าหน้าไพ่แล้วเนาะอันนี้พูดถึงมหากลียุคให้คุณฟังนะ หลายๆคนบอกว่าได้เตรียมแผนการสำรอง พื้นที่ที่จะอยู่ในที่ปลอดภัยสำรองเมล็ดพันธุ์เกษตรมีนะคะมีที่เขาจัดเป็นกลุ่มๆเอาไว้ที่มาบอกแม่หมอว่ามีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นได้เตรียมอาหารเตรียมเสบียงเตรียมที่อยู่อาศัยสำหรับชุมชนนั้นชุมชนนี้สำหรับกลุ่มคนตอนที่มันเกิดอ่ะ คนจะไปหลบหนีได้มีอยู่เยอะค่ะมีอยู่หลายกลุ่มเลยที่เขาลงมาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์กับกลุ่มเหล่านั้นก็คุณก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่รอดได้นะ แต่ถ้าคุณไม่เจอคุณก็ปกป้องตัวคุณเองด้วยศีลนะคะด้วยศีลนะอ่ะมาดูกันดีกว่าเข้าหน้าไพ่สักทีเนาะ <laughs> สี่ไม้เท้า เปิดมาดีนะคะ The World เปิดมาดี เมื่อกี้เราบรรยายถึงมหากลียุคไปแล้วเนาะ Page of Wands นะคะห้าไม้เท้า <coughs> The Fool อยู่รอดค่ะ คุณจะเป็นผู้หนึ่งที่อยู่รอดปลอดภัยจากมหากลียุคแน่ๆแหละ แต่ว่าในช่วงที่คุณมีชีวิตอยู่ช่วงนั้นน่ะมันจะเกิดการทะเลาะแย่งชิงกัน เขาเรียกว่า คือต่างคนต่าง เหมือนกับสิ้นเนื้อประดาตัวคุณ ต่างคนต่างไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรทุกคนมีแค่กระเป๋ามีชีวิต มีเสื้อผ้า มีการอยู่แบบธรรมชาติอะค่ะอยู่แบบ ไม่ได้มีโภคทรัพย์อะไรไงอยู่แบบขอแค่มีชีวิตรอดจากตรงนั้นแล้วอะ อยู่แบบเหมือนเด็กเพิ่งเกิดใหม่อะแต่ในสังคมที่คุณอยู่ตอนนั้นอะมันจะเป็นยุคแบบข้าวยากหมากแพงยุคแบบคนเขาจะ แย่งของกินของใช้กันอะ คือคุณเข้าใจไหมว่าคนมันตายเยอะแยะ คุณมองออกไปข้างนอกอะ มันมีแต่คนตายมีแต่กลิ่นศพเน่า ฟ้าที่มืดสลัวสลัวฝนที่ตกตลอดเวลาไฟก็ไม่มี <coughs> น้ำมีแหละท่วมเต็มไปหมดเลยแต่มันเจือปนกับสารกัมมันตภาพรังสี ที่ไหนโดนเยอะๆสารอ่ะมันไม่ได้ถูกชะล้างภายในแค่ ปีสองปีเนาะบางทีมันยิงยาวอ่ะ เหมือนที่ญี่ปุ่นเคยโดนมานะคะ ลักษณะคนน่ะมันก็บิดเบี้ยวไปมันก็ไม่เหมือนเดิมแต่คนน่ะ <coughs> จะทะเลาะกันแก่งแย่งอาหารกัน นะ ด้วยมันเรียกว่าอยู่ในช่วงขัดสนน่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแต่เท่าที่แม่หมอดูต่อให้ภายนอกอ่ะเขาจะทะเลาะกันยังไงนะ แต่คุณน่ะน่าจะได้อยู่ในกลุ่มคนสถานที่ ที่ปลอดภัยอันนี้แม่หมอต้องบอกก่อนนะว่าตอนเกิดมหากลียุคน่ะต่อให้คุณ <coughs> ร่ำรวยล้นฟ้าขนาดไหนสร้างที่ปลอดภัยขนาดไหนแต่ถ้าคุณเป็นคนไม่มีศีลน่ะคือเป็นคนชั่วโกงกินเข้ามาตลอดเนี่ย ยังไงคุณก็ไม่รอด อันนี้บอกได้แค่นี้แหละเพราะอะไรเพราะว่าประตูทุกมิติมันเปิดใครที่บอกว่าไม่เชื่อผีหรอกไม่เชื่ออสุรกายหรอก ขอให้คุณมีชีวิตอยู่ถึงวันนั้นเราได้เห็นนะคะเพราะทุกคนจะได้เห็นแน่ๆแหละ แต่เห็นแล้วคุณจะรอดหรือเปล่าอันนี้แม่หมอไม่รับประกันนะคะเพราะแม่หมอไม่ได้มีหน้าที่คุ้มครองทุกคนตรงนั้นนะคะคุ้มครองเฉพาะคนที่มีบุญสัมพันธ์กับแม่หมอเนาะและคุณอยู่ในศีลในธรรมตามที่แม่หมอบอกนั่นองค์แม่หมอจะคุ้มครองคุณเอง แต่คุณจะได้เห็นแน่ๆแหละค่ะแล้วจะบอกว่าอสุรกายที่คุณได้เห็นน่ะมันสามารถจำแลงเป็นมหาเทพได้เป็นพระพุทธองค์ได้เป็นองค์จี้กงได้เป็นพระแม่กวนอิมได้เป็นพระศิวะพระแม่อุมาได้ เพราะว่าร่างซาตานน่ะมันเป็นร่างหนึ่งขององค์มหาเทพสูงสุดอยู่แล้วไงอิทธิฤทธิ์เทียบเท่ากับองค์มหาเทพอยู่แล้วล่ะค่ะดังนั้นคนที่จะถูกล่อลวงอะว่ามาที่วัดสิมาที่วัดนี้สิ บางคนอาจจะไป จิตที่มันมีแต่กิเลสอะบอกแล้วไงเขาคัดคนตั้งแต่ตอนเนี้ยคัดเรียบร้อยแล้วไอ้กลุ่มนั้นอะจะหลงเข้าไปในนั้นเองสุดท้ายคุณก็จะไม่รอดไม่ใช่ว่าวัดก็จะปลอดภัยไง แต่ตัวคุณเองนะจะได้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่ที่คนมันมีศีลเหมือนกันอะ ที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่มีม่านแห่งศีลเขาเรียกว่าม่านแห่งศีลเนาะปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ให้พวกอสุรกายหรือ คุณจะไปอยู่ในกลุ่มที่มันอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารเมล็ดพันธุ์อะไรมีพร้อมรอเวลาที่แสงแดดมันสาดส่องลงมาเนี่ยคุณก็สามารถที่จะไปเพาะปลูกแล้วเริ่มชีวิต ใหม่เดอะฟูอ่ะเริ่มเหมือน คนสมัยยุคหินน่ะ นั่นแหละค่ะ เริ่มต้นตรงนั้นเลยจุดตรงนั้นนะคะ แต่ถามว่าคนที่มีความรู้ความสามารถ คนที่มีเทคโนโลยีต่างๆ บางกลุ่มอะ รอดปลอดภัยก็มี และเขาก็จะเอาตรงนั้นนะคะมาความรู้และเทคโนโลยีบางอย่างที่เขาเก็บไว้ เครื่องมือบางอย่างที่เขาเก็บไว้ เอามาบูรณาพัฒนาการต่อนะคะ ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในอีกยุคหนึ่งได้ หลังจากมหากลียุคผ่านพ้นไปแล้ว วันนั้นนะคุณจะได้เห็นอะไรที่คุณไม่เคยเห็นคุณจะได้เห็น อะไรที่คุณไม่เชื่อคุณจะได้เชื่อ อะไรที่คุณวันนี้เถียงคอเป็นเอ็นว่าไม่มีคุณจะได้เห็น คือแม่หมอเนี่ย ไม่ชอบเถียงกับใครหรอก ถ้าคนที่ไม่เคยเห็นผีอ่ะ คือเถียงไปก็เหนื่อยเปล่าอ่ะ คนไม่เคยเห็นกับคนอยู่กับผีเนี่ยมันต่างกันเนอะ คนไม่เคยเห็นยังไงมันก็ไม่มีวันได้เห็น ไอ้คนเห็นผีเนี่ยยังไงมันก็เห็น มันจะมาเห็นก็คุณจับผีมาให้ดูหน่อยสิ เธอก็ปฏิบัติให้เห็นผีเองสิ ดีกว่ามะ ง่ายกว่ามะ ถูกป่ะ มันเถียงกันมันไม่เข้าใจกันหรอกค่ะ ดังนั้น แต่วันนั้นอะ วันที่ <coughs> มหาภัยพิบัติใหญ่เนี่ย ได้เจอทุกที่ เจอทุกคนนะคะ แต่ละคนตายในรูปแบบที่ บอกได้เลยว่าคนไม่มีศีลภาพที่แม่หมอเห็นนะ คือมันน่าเวทนามากนะคุณ มันมีแต่เสียงโหยหวน คนที่โดนสารกัมมันตภาพรังสีแหละ ถ้าคุณดูประวัติแม่หมอนะ แม่หมอถอดจิตไปดูอะ บางคนมาท้าทายแม่หมออีก ถ้าเก่งขนาดนั้นเลยไม่ระบุวันและเวลาไปเลยล่ะ <laughs> เอาไว้ถึงวันนั้นก่อนคุณค่อยมาท้าทายแม่หมอดีกว่าไหม คุณต้องบอกว่าขอบคุณที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเตือนคุณค่ะ อย่างน้อยคุณได้มีบุญสัมพันธ์มาฟังคลิปนี้ แล้วคุณจะได้เตรียมตัวมีสติตัวเอง ไม่ใช่มาถกเถียงกับแม่หมอแบบนี้นะคะ คือแม่หมอไม่เถียงกับใครนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ เอาเป็นว่าคุณอ่ะ ถ้าคุณหมั่นรักษาศีลตั้งแต่วันนี้ แล้วถ้าคุณสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์พืช เก็บอะไรที่วันข้างหน้าน่ะ คุณจะไปเพาะปลูก จะไปแปรรูปได้อ่ะ เก็บไว้นะคะ ก่อนที่เจ้าสัวเขาจะฮุบเมล็ดพันธุ์พืช ฮุบสัตว์ทุกอย่างไว้กับตัวเขาเองอ่ะ แล้วคนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ วันนี้เก็บไว้ก่อนเลย ก่อนที่กฎหมายมันจะออก <laughs> แล้วถามว่าคนเหล่านั้นมันไม่ตายเหรอแม่หมอ ไอ้คนที่มันชั่วๆที่มันเป็นระดับนายทุน ที่มันโกงกินที่มันฮุบตะกะอย่างนั้นอ่ะ เขาจะไม่ตายเหรอ ตายสิ มันไม่มีใครหนีพ้นความตายได้อยู่แล้วแหละ ทุกคนมีรูปแบบการตายอยู่แล้ว อยู่ที่ศีลและ กรรมแต่ละคนเป็นผู้กำหนดเนาะ แต่สำหรับตัวคุณเองแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนมีศีลสูงนะ คุณเป็นคนปฏิบัติศีลดี คุณและครอบครัวคุณจะปลอดภัย สี่ไม้เท้าเห็นปะ คุณจะได้ไปอยู่ในชุมชน อยู่ในกลุ่มคนที่ปลอดภัย อยู่ในกลุ่มคนที่ มันมีอาหารการกิน มีทุกอย่างพร้อม มีความปลอดภัยจากสารต่างๆ เพราะว่าแต่ละคนน่ะ มันมีการจัดเก็บแบบพวกเกลือเอ่ย เกลือนี่สำคัญเนาะ ฆ่าเชื้อโรคได้ คืออยู่ยารักษาแพทย์อ่ะ มันจะมีพร้อมสำหรับบางกลุ่มที่เขาจัดเก็บเอาไว้อาหารบางอย่างบางกลุ่มเขาก็จัดเก็บเอาไว้ เขาก็จะทำพวกอาหารสำหรับหลังภัยพิบัติอยู่ยารักษาโรคสำหรับหลังภัยพิบัติหลังสงครามโลก พวกนี้เขามีกลุ่มที่จัดเก็บไว้แล้วนะคะหลายๆกลุ่มที่แม่หมอรู้จักและได้เสวนาคุยกับแม่หมอเนี่ยเขาเตรียมการไว้แล้วนะเขาไม่ได้เพิ่งเตรียมการนะเขาเตรียมการมาหลายปีแล้วเพื่อไว้ช่วยคนในวันข้างหน้าช่วยเยอะที่สุดเท่าที่จะช่วยได้ แต่คุณจะมีบุญสัมพันธ์ไปเจอกลุ่มไหนเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ บารมีของคุณเองนะคะสัมพันธ์กับกลุ่มไหนคุณก็จะได้เจอกลุ่มนั้นนะแต่ข้างนอกนะจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบ มันมีแต่ความเขาเรียกว่าความอะไรดีล่ะ ความหวาดกลัวของผู้คนความหิวโหยของผู้คนน่ะมันจะทำให้สติมันไม่อยู่กับตัวมันจะคุ้มคลั่งอ่ะคุณ มันจะคุ้มคลั่งนะแล้วมันจะ แย่งแก่งแย่งชิงกันนะคะดังนั้น ถ้าเป็นไปได้ไอ้ช่วงที่หลังจาก มหากลียุคไปเนี่ย คุณก็ อยู่ในที่ของคุณนะคะอยู่ในที่ที่มันมีของกินมีพร้อมอยู่แล้วอยู่สักพักหนึ่ง <coughs> จนกระทั่งแสงแดดมาสาดส่องจนกระทั่ง คนมันเริ่มชินกับ กลิ่นศพเน่าอ่ะเริ่มชินกับสภาพศพมากมายแล้วเนี่ยแล้วคุณค่อยออกไปตรงนั้นนะคะมันจะปลอดภัยนะ <coughs> มันเหมือนหลังจากมหากียุคแล้วอ่ะคุณเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อ่ะนับหนึ่งของชีวิตใหม่อ่ะเหมือนเริ่มเกิดใหม่อย่างนั้นอ่ะ <coughs> อยู่รอดนะคุณอยู่รอดปลอดภัย อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ <coughs> เอ้ย เสียง ผู้คนในช่วงนั้นจะหวาดระแวงกันอย่างที่บอกนะ <coughs> จะไม่มีใครไว้เนื้อเชื่อใจกันอ่ะกลัว ว่าจะเป็นอสูรจำแรงมาจะเป็นภูตผีจำแรงมา แต่ท้ายที่สุดแล้ววิบากกรรมเหล่านั้นยุคเหล่านั้นมันก็จะจบสิ้นนะ คือมันก็อยู่แค่ช่วงหนึ่งอ่ะ7 ปีเต็มที่7 ปีนะ แต่หลังจากนั้นบูรณาการไปอีก7 ปี เนาะ กว่าที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาฟื้นคืนเนี่ยหลังจากมันจบในเรื่องของมหากลียุคแล้วเนี่ย อุ้ยหลังจากนั้น7 ปีต่อจากนั้นอีก7 ปีเขาเรียกว่า7 ปีทำลายล้าง7 ปีเป็นผู้สร้างเริ่มสร้าง ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ในที่สุดแล้วแผ่นดินมันจะกลับมาเขียวขจี มันจะกลับมา มีอาหารที่บริบูรณ์ภายใต้ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนนำอย่างที่บอกว่านารีขี่ม้าขาวนั่นแหละคนนั้นแหละค่ะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยหรอก ผู้คนทั่วโลกอ่ะ จะให้การยอมรับ จะให้ความเชื่อมั่น ในบุคคลคนนี้ แต่ไม่ต้องถามแม่หมอว่าคือใคร แล้วไม่ต้องบอกแม่หมอว่าคือคุณหรือเปล่า หรือว่าตัวคุณเองเพราะอย่างที่บอกว่ามีเยอะแยะเลยนารีขี่ม้าขาวต่างคนต่างทำหน้าที่แต่ละจุดไปให้เสร็จสมบูรณ์พอแล้วแค่นั้นแหละค่ะเพียงพอแล้วเอาเป็นว่าหลังจากจบมหากียุคแล้วอะ ความศิวิไล ความศิวิไลประเทศไทยนะก็จะศิวิไลอุดมสมบูรณ์ <coughs> ต้นไม้ ต้นหญ้าก็จะเขียวขจีสวยงามครั้งหนึ่งที่แม่หมอนิมิตว่า พระแม่อุมาเนี่ยพาแม่หมอไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวไปเดินดูบ้านเมือง ในประเทศไทยนะคะเดินดูแบบว่า ทิวทัศน์อะแม่หมอเห็นป่าเขานะอุ้ยเขียวชุ่มขจีสวยงามมันไม่เหมือนตอนเนี้ยที่มันมีแต่เขาหัวโล้นอ่ะมีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ในยุคต่อจากที่มันจบไปแล้วอ่ะมันทำลายล้างจบไปแล้วอ่ะหลังจากที่สร้างใหม่แล้วอ่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนผืนป่านะมันอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคุณธรรมชาติมันน่าอยู่บ้านเมืองก็ดูเจริญ เจริญรุ่งเรืองอ่ะ พืชพันธุ์ธัญญาหารนะก็แบบสะอาดปลอดภัยนะคะแล้วคุณจะได้อยู่ยุคนั้นนะคุณเป็นคนหนึ่งที่โชคดีนะคะ ที่คุณจะได้อยู่ยุคเหล่านั้น และหวังว่าเราถึงตอนนั้นเรายังจะได้เจอกันอยู่เนาะไม่รู้ถึงตอนนั้นแม่หมอจะยังอัดคลิปอยู่หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าอาชีพของแม่หมอมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆพออาชีพหนึ่ง จบคืออาชีพของแม่หมอมันทำเพื่อที่จะไป ต่อยอดอีกอาชีพหนึ่งนะคะ คือมันเป็นทางสะพานเชื่อมของแม่หมอในการทำงานแต่ละอย่างของเบื้องบนเขาอะ หมดอาชีพหนึ่งแม่หมอก็ต้องไปอีกอาชีพหนึ่งเพื่อที่จะต่อยอดไปอีกงานหนึ่งให้มันบรรลุถึงเป้าหมายที่เขากำหนดนะคะดังนั้นแม่หมอก็คงบอกไม่ได้ว่าเฮ้ยจะเป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยเป็นหมอดูอย่างเงี้ยมาช่วยคุณไสยคนแบบเนี้ยช่วยแก้คุณไสยคน ไปได้อีกนานแค่ไหนอันนี้ไม่รับประกันแต่ส่วนหนึ่งแม่หมอรับประกันได้ว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่โชคดี ที่เข้ามาฟังคลิป Random นี้แล้วคุณอาจจะได้รับประทานพรจากพระแม่กวนอิมพระแม่อุมาพระแม่ลักษมี องค์พระเจ้าแม่หนีวาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงนะคะ ให้คุณรอดปลอดภัยจากมหากลียุคและได้อยู่ในสังคมที่ปลอดภัยได้อยู่ในยุคถึงช่วงศรีวิไลในแดนของยุคของพระศรีอริยเมตไตรเนาะ โอเคนะคะก็ยินดีกับคุณนะยังไงวันนี้ก็หมั่นถือศีลเยอะๆเป็นคนดีนะคะเป็นคนดีคิดดีพูดดีทำดี แค่นั้นแหละคุณก็ศีลเกิดแล้ว ถ้าคุณไปตักบาตรเอาเงินเข้าวัดโอ้ยไปทำบุญเยอะแยะเลยแต่ในใจมีอคติกับคนน่ะ เอาแค่ง่ายๆอ่ะถ้าคุณมีอคติกับแม่หมอก็พอแล้วแค่นั้นอ่ะคุณก็เป็นอกุศลแล้วบ่วงกรรมมันก็เกิดแล้วถูกปะ แต่ถ้าคุณจิตคิดดีพูดดีทำดีกับทุกๆคนนะ บุญกุศลตรงนั้นมันก็เกิดแล้วแหละค่ะเพราะเวลาคุณคิดคุณทำอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเบื้องล่างน่ะเขาได้ยินชัดแจ๋วเลยด้วย <laughs> ดังนั้นนะคะคิดดีทำดีปฏิบัติดีนะคะเพื่อให้อยู่รอดถึง หลังมหากลียุคนะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนว่าวันนั้นเรายังจะได้เจอกันนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ